อ้าวบุคคลผู้ประพฤติผิดในกามย่อมประสบ ภัยเวรใดอันมีในชาตินี้บ้างนะประพฤติผิดในกามเป็นไงนะเดี๋ยวบุคคลผู้ประพฤติผิดในกามก็ไปผิดผัวเขาเมียใครลูกใคร นะไปเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยนี่แหละ นี่เรียกว่าผิดในกาม <coughs> นะ หรือแม้แต่ คู่เดียวก็ตามนะไม่รู้จักลดละเลิกเป็น คู่ครองกันแต่ไม่รู้จักลดละเลิกในการเสพคนคู่ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่โทษ นะรวมถึงไม่ลดละเลิกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะที่เป็นภัยที่ไม่จำเป็นต่างๆมันก็เป็นเวรเป็นภัยอยู่ดีนั่นแหละนะ ย่อมประสบภัยเวรใดอันมีในชาตินี้บ้างอันมีในชาติหน้าบ้าง ย่อมเสวยเจตสิกทุกข์คือโทมนัสบ้างเนี่ยใจยังไงก็ต้องเป็นทุกข์อ่ะยังไงก็ต้องเป็นทุกข์แม้เหตุการณ์มันไม่ทุกข์เนี่ยใจมันก็ต้องเป็นทุกข์คนเสพกิเลสเนี่ย มันจะทุกข์กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปอย่างนั้นน่ะหมดไปก็เป็นทุกข์อย่างนั้นน่ะ นะในสิ่งที่ตัวเองชอบ ต้องไปทุกข์ในการหวงแหนอย่างนั้น แล้วก็ทุกข์เพราะมีเรื่องร้ายกระหน่ำกระหน่ำแม้เรื่องร้ายยังไม่ไม่มามันจะระแวง มันจะระแวงนะว่ากลัวเรื่องร้ายจะมาทำลายสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักตัวเองห่วงใยเพราะมันมีสิ่งที่ชอบที่รักที่ห่วงใย มันก็กลัวสิใช่ไหมกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักตัวเองห่วงใยเนี่ยมันจะ มีสิ่งร้ายนู่นนี้มา เข้ามาทำลาย มันจะระแวงอยู่อย่างนั้นนะชีวิตเนี่ยมันเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเราไม่ต้องมีสิ่งที่รักที่ห่วงใยสิ่งที่ชอบนั้นมันจะไปทุกข์อะไรไหมล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทุกข์นะ เนี่ย เพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นเหตุ ภัยเวรของอริยสาวกผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารสงบแล้วด้วยอาการอย่างนี้นะก็จะสงบไป บุคคลผู้พูดเท็จย่อมประสบ ภัยเวรใดอันมีในชาตินี้บ้างอันมีในชาติหน้าบ้าง ย่อมเสวยเจตสิก เจตสิกทุกข์คือโทมนัสบ้างเนี่ยคนพูดเท็จยังไงก็มีวิบาก พูดเท็จเพราะจริงๆอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม ซึ่งได้พูดเท็จเนี่ยมันอยากได้จนถึงขั้นพูดเท็จเลยใช่ไหมมันก็กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปใช่ไหมมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้วใจ อย่างนี้เป็นต้นแล้วกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการนั้นมันจะสูญหายไป กลัวจะไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ มันก็กลัวก็ ทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ นะทุกข์ทรมานแล้วก็มีวิบากร้ายนะพูดเท็จเกิดมีวิบากร้าย นะ <coughs> มันทำให้คนประมาณการกระทำที่ผิด ก็มีวิบากร้าย นะ นะเพราะมุสาวาทเป็นเหตุ ภัยเวรของอริยสาวกผู้เว้นขาด จากมุสาวาทสงบแล้วด้วยอาการอย่างนี้นะครับเป็นผู้ไม่โกหกและพูดแต่ความจริงก็ จะสงบ นะ สงบจากภัยเวรต่างๆบุคคลผู้ตั้งอยู่ในความประมาทเพราะดื่มน้ำเมา อ่าอันนี้เขา จริงๆแล้วภาษาบาลีไม่ใช่ดื่มน้ำเมาหรอกภาษาบาลีคือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีอ่ายังไม่เวรมณีอันนี้ สุราเมรยมัชฌะนะ สุราเนี่ยแปลว่าเมาอย่างหยาบเมรยะเมาอย่างกลางมัชฌะเมาอย่างละเอียด ไม่ใช่แต่ดื่มน้ำเมาดื่มเหล้าหรอกนะ อ่าก็ดื่มความมันไม่ได้มีคำว่าเปยยะแปลว่าดื่มหรอกนะ มีแต่ สุราเมรยมัชฌะนะไปดูบาลีก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูบาลีกันก็จะเห็น นะ อ๋อไม่เห็นตรงนั้น นะ ไม่ใช่ดื่มน้ำเมานะเดี๋ยวไปดูบาลีก็ได้อ่ะจะได้เห็นกัน ว่าตกลงดื่มน้ำเมาจริงปะนะ จริงๆดื่มน้ำเมานะก็ใช่ส่วนหนึ่งของสุราเมรยมัชฌะนะ แต่ไม่ใช่จะเป็นทั้งหมดหรอก <coughs> นะ เนี่ยไม่ได้มีคำว่าเปยยะแปลว่าดื่มสักคำเลยเนี่ย คฤหบดีปฏิ ปฏิบัตินะคะคหปฏิบัตินะไม่ใช่คฤหบดีคหปฏิบัติเคหสิตะปฏิบัตินั่นแหละ นะไปปฏิบัติเคหสิตะอะไรล่ะนะเนี่ย นะเป็นเคหสิตะก็คือแบบกิเลสไปปฏิไปปฏิบัติ ปฏิบัติที่เป็นเคหสิตะที่เป็นกิเลสก็เป็นสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐายีนี่เห็นไหมล่ะ ภาษาบาลีก็มีเท่านี้นะ นะ ทัฏฐายีทัฏฐายาเนี่ยนะ ทัฏฐายี สุรานะเมาอย่างหยาบเมรยะเมาอย่างกลางมัชฌะเมาอย่างละเอียดเนี่ย ปมาทะคือประมาทก็คือเสพกิเลส ประมาทในการเสพกิเลสอย่างหยาบกลางละเอียดความหมายจริงๆนะไปเมา ไปมัวเมาไม่ไปประมาท ประมาทที่พระเจ้าตรัสเลยคือการเสพกิเลส ไปยินดีใน กามที่ได้สมใจอยาก ในเรื่องไหนเรื่องไหนก็แล้วแต่ ประมาทในการเสพกิเลส นะเสพสุขลวงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ พระพุทธเจ้าตรัสเลยนี่คือความประมาท <coughs> ประมาท มัวเมา นะในการเสพกิเลสสุราในหยาบเมรยะในกลางมัชฌะในละเอียด นี่แหละ นะเสพกิเลสโลภโกรธหลง หยาบกลางละเอียดไม่ว่าจะในอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาทั้งหลายนี่แหละอยู่ในนี้แหละ นะโอเค นะความหมายคืออันนี้นะไม่ใช่ความหมายอื่นหรอก สรุปสรุปแล้วนี่เป็นผู้ตั้งอยู่ในความประมาทคือเสพกิเลส นะ เพราะมัวเมาในความโลภโกรธหลงสุราคือหยาบเมรยะคือกลางมัชฌะคือละเอียด นะไปเมาในความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดไปเป็นลำดับลำดับนะ นั่นแหละคือรวมไปกินเหล้าก็ไปเมาในกิเลสหยาบ นะเมาในกิเลสหยาบ หรือเมาในอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาหยาบหยาบตัวอื่นๆนะแล้วก็ตัวละเอียดขึ้นไปขึ้นไป นะ ย่อมประสบภัยเวรใดจริงๆอยู่ในนี้เมาในความขี้เหนียวด้วยนะเมาในมิจฉาทิฏฐิด้วยพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นหลงอ่ะหลงมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิข้อแรกในพวกขี้เหนียว พวกไม่รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะหรือเมาในการแบ่งปันแต่ก็ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ นะต้องสัมมาทิฏฐิไม่เมาในมิจฉาทิฏฐิต้องสัมมาทิฏฐิคือรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ การปฏิบัติศีลข้อห้านี่ นะ นอกจากจะไม่เมาในความโลภความโกรธแล้ว นะไม่เมาในความหลงด้วยนะ ก็ไม่หลง ไม่หลงขี้เหนียวไม่หลงแบ่งปันด้วยใจไม่บริสุทธิ์ให้รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์เป็นสัมมาทิฏฐิสิบข้อที่หนึ่ง ไม่เมาในมิจฉาทิฏฐิสิบ นะต้องมีสัมมาทิฏฐิสิบข้อที่หนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบมันแหละข้อที่หนึ่งรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นการปฏิบัติศีลห้านะต้องรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยเป็นคนมีน้ำใจ ไม่ได้เมาในความขี้เหนียว นะ ต้องแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะไม่ได้เมาใน การให้แบบมีความโลภโกรธหลง นะไม่ใช่แต่ไม่กินเหล้าอย่างเดียวนะลึกซึ้งนะศีลข้อที่ห้านั้นโอ้โหยิ่งใหญ่ศีลข้อที่ห้านี่ครบเลย โอ้โหจะพาชีวิตพ้นทุกข์เลย ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ไม่เมาในความ ไม่เมาในการขี้เหนียวหรือการแบ่งปันด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ก็ต้องรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะไม่ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาผิดทางปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้ถูกทางให้พ้นทุกข์ให้ได้ สมาธิข้อที่สอง นะ เป็น อัตถิทินนัง นะแล้วก็อัตถิยิฏฐัง นะยันพิธีคือศีลสมาธิปัญญาก็ทำให้มันถูก นั่นเป็นสมาธิข้อที่สอง นะ เพื่อละมิจฉาทิฏฐิเพราะมิจฉาทิฏฐิมันนัตถิ นะมันมิจฉาทิฏฐิมันนัตถินี่ต้อง อัตถิยิฏฐังยันพิธีที่บูชาแล้วมีผลปฏิบัติยันพิธีคือศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงที่เป็นอาริยะให้มันพ้นทุกข์มีผลพ้นทุกข์ได้ ข้อที่สามก็ นะอัตถิหูตั้งสังเวยที่บวงสรวงแล้วมีผล ก็ได้เสวยผล นะสังเวยก็ได้เสวยผลที่ตัวเองบวงสรวงเคารพศรัทธาภาคเพียรปฏิบัติ ก็ได้ผล พ้นทุกข์มากขึ้นมากขึ้น นะ ส่วนมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันไม่ได้ผลพ้นทุกข์นะตรงกันข้าม นะแล้วก็อัตถิสุขตาทุกขตานังกัมมานังพลังวิปากโกข้อที่สี่ นะผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ก็ชัดเจนขึ้นไป นะ ข้อที่ห้าอัตถิอยังโลโกโลกนี้มีนะ อัตถิปโรโลโกโลกหน้ามีนะข้อที่หกรู้จักโลกนี้โลกหน้า โลกนี้ก็โลกผิดศีลเสพกิเลสนี่แหละมันทุกข์ยังไง โลกหน้าโลกถูกศีลนี่แหละนะลดกิเลสเนี่ย นะมันดียังไงนะก็รู้โลกนี้โลกหน้า อัตถิมาตาอัตถิปิตารู้จักแม่มีพ่อมี พ่อแม่ทางธรรมคือธรรมะสองที่ปฏิบัติคู่กันแล้วพาให้ชีวิตพ้นทุกข์ได้นะ ศีลกับปัญญาเป็นต้น เมตตากับอุเบกขาเพียรกับพักเป็นต้น นะเนี่ยเป็นธรรมะสองที่ปฏิบัติคู่กันแล้วทำให้ชีวิตพ้นทุกข์ อัตถิสัตตาโอปปาติกาสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะมีนะสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะสัตว์ที่ ผุดเกิดในร่างเดิมไม่ต้องรอตาย เกิดจากสภาพที่ทุกข์ที่ชั่วไปสู่สุขแท้ดีแท้ได้ ไปสู่สภาพพ้นทุกข์ แท้ๆเลยดีแท้ๆเลยได้ นี่คือสัจจะอย่างนี้ไปเป็นลำดับ แล้วก็ข้อที่สิบก็คือ อัตถิโลเกสมณพรามนาสมคตาสัมมาปฏิปันนาเยอิมันจโลกังปรัญจโลกัง นะสยังอภิญญาสัจฉิกตวาปเวเทนติติ นะ สมณพราหมณ์ทั้งหลายจะเป็นนักบวชฆราวาสก็ตามผู้ดำเนินถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้งพอรู้ยิ่งในตนเองในโลกนี้มีอยู่นะผู้ที่รู้เองเลยไม่มีใครสอน นะก็มี ผู้ที่ทำได้นี่อยู่ก็ต้องรู้ว่าท่านผู้นั้นเป็นใครและก็ผู้ที่เรียนรู้ตามได้สัมมาทิฏฐิ นะพ้นทุกข์มานะผู้นั้นก็จะบอกทางพ้นทุกข์ได้ นะเพราะรู้ยิ่งในตนเอง ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ก็จะบอกได้ตามภูมิที่แต่ละท่านมีสัมมาปฏิปันนา นะมี การปฏิบัติที่สัมมาถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์นั้นมีนะผู้นั้นมีสัจจะนั้นในตนเอง นะ นั่นแหละผู้ที่จะชี้ทางพ้นทุกข์ให้ นี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐิสิบรู้จักสัมมาทิฏฐิสิบละมิจฉาทิฏฐิสิบละความเมาความมิจฉาในสิบอย่างสิบอย่างตรงกันข้ามอ่ะ นะอ้าว นี่ข้อที่ห้ามันจึงละเอียดมากเลยศีลข้อที่ห้านี่ นะละความ นะ <coughs> ตกลง นะ บุคคลผู้ตั้งอยู่ในความประมาทพอมัวเมา ในสุรา เมรยมัชชะนะในสุรา นะกิเลสโลภโกรธหลงแบบหยาบแบบกลางแบบละเอียดนะเมรยะเนี่ยแบบกลางมัชชะแบบละเอียด ย่อมประสบ ภัยเวรใดอันมีในชาตินี้บ้างอันมีในชาติหน้าบ้าง ย่อมเสวยเจตสิกทุกข์คือโทมนัสบ้างเพราะการมัวเมาในสุรา นะและ เมรยะและมัชชะอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นเหตุ ภัยเวรของ อริยสาวกผู้เว้นขาดจาก นะความมัวเมา นะในสุราเมรัยเม มัชชะอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสงบแล้วด้วยอาการอย่างนี้ นะผู้เว้นขาดอันนี้เห็นโทษเห็นภัย พิจารณาแล้วก็ นะกำจัดกิเลสโลภโกรธหลงนั้นได้ นะแล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้อง ภัยเวรห้าประการนี้สงบแล้วนี่แหละนะภัยเวรห้าประการนี้สงบแล้ว นี่แหละถ้าผู้เว้นขาดได้ถูกตรงปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นปัญญาอะไรปัญญาที่รู้ โทษภัยของกิเลสรู้ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของกิเลส ชัดเจน ว่ามันไม่เที่ยงนะ มันไม่ใช่มันเที่ยงนะมันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์นะไม่ใช่สุขนะ นะมันไม่มีตัวตนนะอย่าไปคิดว่ามันเป็นตัวตน มันไม่ดีไม่งามนะอย่าคิดว่ามันดีงามนะมันเข้าใจผิดนะอย่าไปคิดว่ามันเข้าใจถูก นะ อย่างนี้เป็นต้น พอเข้าใจก็โอ้เราก็ไม่ต้องไปอยากได้กิเลสแล้วไม่เอาแล้ว นะไอ้สุขที่ได้สมใจอยากนี่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราของเราไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีไม่ดีไม่งาม มันเป็นความเข้าใจผิดนะมันเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยเข้าใจชัดเราก็ไม่ต้องอยาก เพราะไม่อยากก็ไม่ทุกข์แล้วมันจะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์อะไร สุขสบายใจไร้กังวลอิสระเสรี ไม่มีอะไรสะดุ้งสะเทือนหวั่นไหว ชีวิตที่ไม่อยากได้อะไรเนี่ยอะไรเกิดอะไรดับจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์นะ ไม่อยากได้เรื่องไหนเรื่องไหนก็ช่างอะเรื่องนั้นเกิดเรื่องนั้นดับจะทุกข์ไหมไม่ทุกข์ ไม่อยากได้ทุกเรื่องโอ้โหไม่ทุกข์ทุกเรื่องสบายสบาย ชีวิต นะ อยากได้กับไม่อยากได้เนี่ยอะไรสบายกว่า ฮะไม่อยากได้สบายกว่าใช่ไหม แล้วตกลงส่วนใหญ่แล้วเอาอะไรล่ะ เฮ้เอ้าไปเอาอยากเหรอเอ้า แล้วทำไมไม่ชอบแล้วไอ้ที่สบายอ่ะ ชอบเอ้าชอบแล้วทำไมไปเอาไอ้ที่มันไม่สบายอ่ะ ฮะ <laughs> แล้วทำไมไปเอาอยากไม่อยากมันก็สบายกว่าใช่ไหม อยากมันก็ไม่สบาย แต่ส่วนใหญ่คนเอาอะไร เอาอยาก เอ้าเอาไม่สบาย เอ๊ะทำไมมันกลับหัวอย่างนั้นนะมันเมาเมาไงนี่แหละเขาเรียกว่าเมาอ่ะมันเมามันเมา ตัวเองอยากได้ความสบายแต่ไปเอาความไม่สบายอย่างนั้นแล้วมันจะได้อะไร ก็ได้ความไม่สบายไง <laughs> มันเมามันเมาเลิกเมาที นะเออเอาความสบายสิเอาความไม่อยากคือสบายดี สบายดีไม่ต้องมีทุกข์มีโศกนะเพลงเขาก็ว่าไป <laughs> เอาสบายดีกว่านะ นะถ้าจะต้องอยากก็อยากแบบไม่ทุกข์ นะอยากในสิ่งดีๆที่มันเป็นไปได้ ดีไหนที่เป็นไปไม่ได้ไม่ต้องไปอยากมันก็ไม่ต้องทุกข์เลยดีไหนเป็นไปได้ก็อยากแบบไม่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ <laughs> อยากแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น แบบพุทธะก็ไม่ทุกข์ นะก็อยากให้เกิดอะแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้จะเกิดมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ไม่ยึดไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ แล้วก็ทำเต็มที่เลยได้เท่าไหร่ก็ตามวิบากของแต่ละชีวิต อ่าก็สบายให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป จบ ใช่ไหม อ่าเกิดดีก็เป็นวิบากดีให้อาศัยเกิดไม่ดีก็เป็นวิบากไม่ดีให้ได้ชดใช้ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นก็ไม่เห็นจะมีทุกข์อะไร คนเราก็มีแต่สุขสบายใจไร้กังวล สุดท้ายก็ไม่มีใครได้อะไรจะไปทุกข์อะไร นะ เบิกบานแจ่มใส ดีกว่า <laughs> เนี่ยชีวิตเป็นอย่างนี้ นะ อ้าวนะนี่ก็ให้พี่น้องได้เรียนรู้นะว่าการผิดศีลห้านี่เป็นไงโอ้โหพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันจะมีเวรมีภัยนะ มันมีเวรมีภัย ผิดศีลห้าเนี่ยมันมีเวรมีภัยแต่ถ้าการไม่ผิดศีลห้าใช่ไหมปฏิบัติถูกตรงเลยนี่ไม่มีเวรไม่มีภัยเลย เป็นห่วงบุญห่วงกุศลห้าประการร่วมกับสามก็เป็นแปดใช่ไหมรวมกับสามคืออะไรก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งใช่ไหม มีพระพุทธ มีความดีคำสอนมีองค์ประกอบความดีคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง นะมีพระธรรมธรรมะแท้ๆนี่แหละ เป็นที่พึ่ง ปฏิบัติธรรมะแท้ๆด้วยมีพระสงฆ์กับปฏิบัตินี่แหละปฏิบัติธรรมะแท้ๆที่พระพุทธเจ้าสอนนี่แหละเป็นที่พึ่ง นะ นี่แหละปฏิบัติให้ถูกตรง